หาอัลติสสักคันครับอึดคุ้มทนปี 19ล็อตกลางปี แนะนำคันนี้ครับ 389,000 เอง ไมล์แค่120,000ครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 ตลอดสัญญานะครับ คันนี้สภาพสวยครับ ผมเช็คให้คุณละเอียดอะรอบคันเลยนะภายในภายนอกห้องเครื่องดูให้หมดครับ สภาพสวยครับเบาะภายในสีเบจครับแน่นๆตึงๆ มี ในส่วนของ push start ให้คุณเรียบร้อยด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ครับ เบาะสภาพดีนะ แทบไม่ช้ำเลยครับ หาอัลติสครับอึดคุ้มทนปี 19 สภาพสวยๆ แบบนี้มาจัดคันนี้ได้ รีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง สนใจอยู่อย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินทวงศ์46ครับรถเข้ามาใหม่จะมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ และสต็อกรถเพชรยนต์แน่นๆเลยมากกว่า 400 คันครับ ใครหารถมือ 2 สักคันนะครับคัดเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย และโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ มาได้เลยที่เพชรยนต์ครับอยู่ที่สุวินทวงศ์นะครับติดถนนใหญ่นะมีรถมือ 2 มากกว่า 400 คัน ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ครับ และช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำมากเริ่มต้นแค่ 1.29 สำหรับ 3 ปี 1.99 สำหรับ 4 ปีนะแล้วก็ 2.39 สำหรับ 5 ปีนะครับ แต่ถ้า 7 ปีมันก็จะประมาณสัก4กว่า อย่างคันนี้รถสวยน่าใช้ครับ ทะเบียน 9488 Altis Gen Minor Change ครับ ปลายโฉมแล้วล็อตผลิตปี 19 เลขไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปแค่120,000นะ 120,000พอดีครับสำหรับเลขไมล์เขาเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่านะครับ สภาพสวยกริบนะคันนี้ซื้อได้ครับ แล้วก็ ถ้าเป็นผมนะ เลือก Altis ครับ Gen Minor Change นะ Gen ก่อนปัจจุบันอ่ะคันหนึ่งนะ ที่เพชรยนต์ผมเลือกคันนี้ครับ น่าใช้ที่สุดแล้ว ไมล์กำลังดี120,000ไม่เยอะไปไม่น้อยไป และคุณได้เป็นปี 19 ด้วยนะครับราคาแค่ 389,000 ครับ คันนี้เรทฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่แค่ 6,500 บาทตลอดสัญญาสำหรับ 7 ปีนะ อันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีอยู่แค่ 6,500 นะครับ แต่ถ้าคุณจะผ่อน 3 ปีจัดเต็มอะไรแบบเนี้ยมันก็จะขยับขึ้นมาครับ เพราะว่าปีมันน้อยลงแต่ดอกเบี้ยคุณถูกมากนะ เริ่มต้นถ้า 3 ปีแค่ 1.29 ครับ สนใจคันนี้ติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรง 0659513374 ไลน์ครับ @pek152 ครับ รถสวยน่าใช้ มีที่เพชรยนต์ครับมาดูด้านหน้าดีกว่านะสำหรับคันนี้ราคา 389 ไมล์120,000ปี 19 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 เนี่ย ไฟเป็นแบบ multi-reflector นะครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถครับ มีสีดำเนาะคาดกลางตรงกลางเนี่ยนะแล้วก็กระจังหน้าแบบนี้มันจะเป็นตัว minor change ครับ minor change เนี่ย gen เนี่ยมันจะเพิ่มมาก็คือ push start ครับปกติถ้าเป็น gen ก่อน minor change ปีมา 16 อ่ะ นะมันยังไม่ได้ push start อันนี้ได้ push start แล้วนะแล้วก็จะได้ในส่วนของ กระจังหน้าใหม่ครับล้อแม็กเนี่ยลายสวยขึ้น บวกกับ Airbag เขาจะมีให้เป็น 7 ใบแล้วครับใครหาอยู่ครับ gen นี้อึดคุ้มทนราคาถูกครับ 389 เองได้ปี 19 ด้วย นะฟรีดาวน์ผ่อน 6,000 กว่าบาทเนี่ยน่าใช้นะโป่งซุ้มล้อครับแนบชิดสนิท นะล้อแม็ก 16 นิ้ว สีดำนะครับตัดกับเป็นออกเงาๆเนาะดำเงาตัดโครเมียมดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยครับคันนี้มียางนะของดันลอปยางยังดูใหม่อยู่เลยคุณเดี๋ยวเช็คปียางให้ ยางปี 23 แต่เป็น 23 ปลายปีครับสัปดาห์ 45 ปี 23 นะยางยังแบบดอกยางเหลือเยอะครับของตัวดันลอปนะครับสภาพสวยครับสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงนะไม่มีร่องรอยลักยิ้มใดๆนะครับหาอัลติสมือ2ครับคันนี้น่าใช้นะโฉมอึดคุ้มทนนะราคา rate แบบ 300,000 กว่านะออกมาใหม่ตั้ง 870,000นะครับตอนนี้เหลือแค่ 389 สันเหลี่ยมคมครับบนล่างไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับหารถมือ2สักคันนะครับจริงๆต้องบอกงี้คุณซื้อที่ไหนก็ได้แหละนะซื้อกับอำเภอที่คุณอยู่เนาะตำบลที่คุณอยู่หรือหน้าปากซอยบ้านอาจจะมีแต่รถมือ2แต่ถ้าคุณอยากได้รถเกรด A ครับแบบความชัวร์นะเพราะเราซื้อ1คันนะครับเราไม่คงไม่ใช้2เดือนไม่ใช้2ปีนะเราใช้หลัก10ปี15ปีมาได้เลยที่เพชรยนต์ครับเดี๋ยวผมคัดให้ผมดูแลให้ด้านท้ายครับตรงนี้โป่งซุ้มล้อฝั่งนี้แนบชิดสนิทครับบอดี้สวยนะกันชนหลังไม่มีเซ็นเซอร์เดี๋ยวผมติดให้นะคันนี้ใครจัดคันนี้ไปต้องบอกงี้ครับผม อิงตามตัวเองที่ขับรถอะนะผมว่าอันไหนมันควรจะมีอะแล้วมันไม่มีเดี๋ยวผมจัดการให้นะคันนี้ควรจะมีเซ็นเซอร์ถอยครับนะมันช่วยได้เยอะเลยเวลาเราถอยเนาะนะครับเดี๋ยวติดเซ็นเซอร์ถอยให้ครับ2จุดก็เพียงพอแล้วนะครับด้านท้ายครับมีโลโก้ Corolla Altis ครับอยู่ครบๆแล้วก็ตรงนี้ไฟท้ายแบบ LED Light Guide นะทะเบียนก็ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ8เยอะดีนะ3ตัวเลย8กน9488ทะเบียนสวยนะมี8 3ตัวมี9 1ตัวนะครับไฟท้ายไม่มีร่องรอยการแตกใดๆนะครับ นะโครเมียมลากยาวซ้ายไปขวาและฝาท้ายเราเปิดแบบตัวล็อกไฟฟ้าครับแบบนี้นะกดค้างที่รีโมทเปิดท้ายได้มาเช็คครับด้านท้ายหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับซีลเรียบๆเนาะซีลเรียบๆนะครับแล้วตรงนี้คุณดูนะ ไฟท้ายของแท้ของเดิมครับไทโคอิโตะนะซีลด้านบน ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอนสภาพดีครับนะสปอตเมนอาร์ครับรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆนี่ ฝั่งนี้คุณดู สภาพสวยนะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะขันไขขยับใดๆนะครับไฟท้ายของแท้ของเดิมครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวของยี่ห้อไทโคอิโตะซีลข้างเรียบครับตะเข็บข้างสวยๆนะกระจกหลังของเดิม นะครับไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวเดี๋ยวก่อนปล่อยนะเช็คพวกตัวไล่ฝ้าอะไรต่างๆให้ด้วยนะครับว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับตะเข็บข้างแห้งๆเดิมๆนะไม่มีร่องรอยการพ่นทับทำใหม่ครับ มาดูตรงนี้ครับโครงสร้างหลังครับตรงๆคมๆเดิมๆนะครับแล้วก็พื้นที่สัมภาระนะใส่ได้เยอะครับล้อสำรองนะครับเป็นล้อแม็กนะ ตรงรุ่นนะครับเดี๋ยวเขามาใส่ให้น่าจะถอดล้างอยู่นะครับมีล้อสำรองนะตรงรุ่นเลยดีครับถอดออกผมจะได้เช็คโครงสร้างหลังแบบครบๆนี่ นะสีด้านๆเดิมๆครับเป็นสีกันสนิมเนาะ ซีลทางมะพร้าวต่างๆ อยู่ครบๆครับคันนี้ ถ้าคุณเปิดมาคุณเจอข้างหลังตรงนี้มันพ่นทับอ่ะเป็นแบบสีแบบ เทาเงาๆเนาะหรือสีดำไปเลยอ่ะอันนั้นน่าจะโดนท้ายมานะแต่คันนี้เป็นสีกันสนิมครับที่เดิมๆจากโรงงานดังนั้นซื้อได้นะครับโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้ครับแนบชิดสนิท body บนล่างสวยๆครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับใครหารถมือสองสักคันนะครับเพชรยนต์เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนเดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปหา ไฟแนนซ์ไปหาเดี๋ยวเลือกดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับเซ็นเสร็จคุณก็มารับรถได้นะหรือจะให้เป็นส่งรถสไลด์ก็ได้นะครับสนใจทักมาเบอร์ติดต่อด้านล่างได้เลยติดต่อหาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเรื่อง Altis ไว้ใจได้นะครับเดี๋ยวเลือกคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้ลูกค้าของผมอยู่แล้วครับมาดูภายในกันดีกว่านะภายนอกเป็นสีบลอนด์ภายในเป็นแบบเบจนะตัดกับสีดำ 1.6 มีลำโพง tweeter แล้วแอร์หมุนมือครับใช้งานง่ายๆมี push start ให้แล้วกระจกพับข้างพับและปรับแบบไฟฟ้าครับนะพวงมาลัย multifunction ไมล์แท้ไมล์เดิมครับ 120,000นะแล้วก็เบาะครับแน่นๆตึงๆนะใครกำลังหารถนะครับไว้ใช้งานเนาะขับ เนี่ยปีใหม่ขับกลับบ้านอะไรแบบนี้นะครับขับใช้งานเนี่ยตอนนี้ยังทันนะ ซื้อสดได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วถ้าคุณซื้อสดนะคันนี้ ขอเวลา2ชั่วโมงครับไปทำช่วงล่างไป เขาเรียกว่า ตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่เนาะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก็พร้อมใช้งานแล้วไม่120,600นะครับนี่ก็วิทยุแบบเดิมๆโรงงาน นะวิทยุเดิมๆโรงงานมี power outlet ให้เกียร์อัตโนมัติ Super CVT 7 speed ครับเราสามารถ change แบบ feel Shiftronic นะบวกลบแบบนี้ นะแบบ change เกียร์เองแบบ feel manual ได้นะครับ เบรกมือก็เป็นแบบดึงแบบนี้เนาะใช้งานง่ายครับทนกุญแจครับเป็นแบบ keyless ครับกดค้างเปิดท้ายได้เข้าไปใกล้ๆตัวรถก็สามารถ tap ตัวมือจับแล้วเปิดได้เลยนะครับ body สวยครับแล้วก็ตรงนี้มีแอร์แบ็ก7ใบครับมีคู่หน้า มีเสา A มีเข่าคนขับนะครับเบาะข้างแน่นตึงครับสภาพสวยแบบนี้ไม่ผิดหวังครับหาอัลติสนะครับสักคันนะครับผมว่าคันเนี้ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆนะมาดูด้านหลังครับตรงนี้นะเบาะหลังครับแน่นๆตึงๆนะครับ body สวยนะแอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวาครับอีก2ตัวด้านหลังฝั่งนี้ครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้วย นะเป็นแบบ USB A นะครับ ดูด้านหน้า นะไม่มีร่องรอยนะครับสำหรับตัวแบบรอยถลอกนะรอยบุบอะไร นะครับคันนี้ซื้อได้ครับไม่ผิดหวังการันตีครับมาดูด้านบนมาดูด้านบนครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมนะ ไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมเลยนะครับใครสนใจคันนี้ก็สามารถทักหาได้นะครับ 0659513374 ไลน์ครับ @pek152 นะครับเราดูกันในส่วนของภายนอกไปแล้วภายในไปแล้วด้านท้ายไปแล้วนะครับแต่ส่วนสำคัญเลยที่เรายังไม่ดูคือโครงสร้างหลักของตัวรถครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆครับมารับชมโครงสร้างหลักของตัวรถครับตามที่ชิคเขาจะมาตรวจรถกันนั่นแหละนะครับเขาจะดูโครงสร้างหลักนะส่วนนี้ไม่ดูไม่ได้ รถนะครับถ้ามันจะมีอุบัติเหตุอ่ะมันก็หน้ากับหลังนั่นแหละตะกี้ท้ายเราดูไปแล้วไม่มีนะโครงสร้างเดิมสีแบบสีกันสนิมของเดิมไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้ากันนะครับและดูด้านข้างกันนะผมตรวจรถเป็นนะครับมีใบ cer การตรวจรถเดี๋ยวตรวจรถให้คุณทุกคันอยู่แล้วนะเพื่อความมั่นใจ2ครับเรามีชิคครับชิคคือบริษัทตรวจรถชั้นนำมาตรวจให้คุณอีก215จุดตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีแบบ PDF ไฟล์นะครับเป็นไฟล์ดิจิตอลส่งให้คุณทางไลน์เลยมาดูโครงสร้างหลักกันนะครับสำหรับด้านข้างครับ หัวน็อตครับฝั่งนี้นี่ไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับใดๆนะสภาพสวยเลย สติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับต่างๆอยู่ครบๆเนาะ เดี๋ยวเช็คให้นะครับทุกส่วนเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับด้านหน้าท้ายดูไปแล้ว นี่รอยหนีบชุบเบาะสีตรงนี้สำคัญครับเหล็กเป็นสีดำเขาจะชุบสีพื้นคือสีเนี้ย แล้วเดี๋ยว robot เขาจะคีบครับแล้วเอาไปชุบในบ่อสีแล้วเอาขึ้นมาอบนะถ้าคุณเปิดมาตรงนี้ไม่มีโดนพ่นทับนะครับหรือมีรอยโป๊สีอ่ะอันนั้นคือไม่เดิมแล้วนะอันนี้คือวิธีเช็คครับว่าด้านข้างเนี่ยมันโดนพลิกคว่ำครับหรือโดนชนข้างมาไหมเช็คแบบนี้นะครับมาดูฝั่งนี้กันต่อนะเมื่อกี้ดูฝั่งขวาไปแล้ว มาดูฝั่งซ้ายครับสำหรับโครงสร้างของตัวรถกัน นี่รอยหนีบชุบนะครับสำหรับฝั่งนี้ก็ครบครับแบบนี้ก็ชัวร์แล้วนะครับว่ามันเดิมนะ คันนี้สภาพดีครับถ้าหา Gen Minor Change น่ะ 1.6G ครับคันนี้ผมว่าตัวเลือกแรกนะครับปี 18-19 อ่ะ Gen เก่าอ่ะราคาแค่ผ่อน 6,500 นะครับราคา 389 หัวน็อตครับไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับถ่ายจ่อๆให้คุณดูเลยนะครับนี่รถเดือน April นะครับรถกลางปี 19ล้อสุดท้ายนะครับมันผลิตถึงแค่กลางปีนะสำหรับ gen นี้โฉมนี้ครับหาอัลติสครับ gen นี้อึดคุ้มทนครับราคาถูกนะครับ ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทอะนะมาจัดคันนี้ได้เลยมาเดี๋ยวเช็คครับในส่วนของตัวห้องเครื่องให้คุณดูอีกสักนิดนึง หาอยู่นะครับ ทักเข้ามาครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมครับและมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนเดี๋ยวผมมีไฟแนนซ์ไปหา มาเช็ค ห้องเครื่อง ด้านหน้ากันครับจุดสำคัญนะครับสำหรับตัวนี้นะคุณต้องเช็คตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้1นะครับปั๊ม 3L 3R อยู่ครบครับนะแล้วก็เช็คตรงนี้นะนี่นะครับตัวโค้ดอยู่อันนี้ก็คือของเดิมนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับไฟหน้าของแท้ของเดิมไทยโคอิโตะครับนะหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะเลยนะครับเช่นเดียวกับน็อตซอกข้างใน นะตาปั๊มโตโยต้าครับอยู่ครบๆครับด้านบนซีลเดิมครับเรียบๆนะสีข้างในด้านๆเดิมๆนะสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆครับคันนี้ซื้อได้ครับไม่ผิดหวังนะเอาไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆได้เลยนะสำหรับ Altis ครับเครื่องยนต์ 1,600 cc Dual VVTi นะครับนะการประหยัดน้ำมันก็อยู่มา 16.6 โลลิตรครับได้เก๋งกลางที่อึดคุ้มทน maintenance ถูกดูแลรักษาง่ายมาจัด Altis ได้เลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 ครับ 389,000 ไมล์ 120,000 ปี 19 แท้ๆสนใจคันนี้เดี๋ยวไฟแนนซ์ไปหาคุณถึงบ้านครับติดต่อหาผมเป็กผู้จัดการฝ่ายขายเบอร์ด้านล่างครับ 0659513374 Line @pek152 ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ